มาปิดท้ายกันที่นางเอกใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับล่าสุดเนี่ยเผยแฟชั่นเปิดแผ่นหลังหุ่นแซ่บคุณผู้ชมนะครับถึงทริปนี้เนี่ยจะไปเที่ยวภูเขาคุณผู้ชมแต่สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับก็มากับแฟชั่นที่ต้องบอกว่าแซ่บไม่เบากับเดรสเปิดหลังโชว์แผ่นหลังขาวเนียนนะครับเช็คอินเก๋ๆที่ไร่กำแพงดาวจังหวัดน่านนะครับที่ต้องบอกเลยว่าใครเห็นเซตนี้เนี่ยต่างร้องว้าวในเรื่องราวของความสวยกันเลยทีเดียวนะครับดูแล้วเพลินตาจริงๆคุณผู้ชมนะครับทั้งวิวทั้งคนละมุนไปหมดนะครับ
อืม
นอกจากจะโชว์ความแซ่บแล้วนะครับในโพสต์นี้เนี่ยยังมีจุดที่หลายคนเนี่ยโฟกัสกับแคปชั่นของน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับที่บอกว่าถ้าไม่ชอบเขาชอบเราก็ได้นะ
อื
ทำเอาหลายๆคนนะครับสงสัยว่าแคปชั่นนี้เนี่ยตั้งใจบอกใครโดยเฉพาะหรือเปล่านะครับหรือกำลังพายเรือคู่จิ้นกันหรือเปล่าแบบรัวๆเพราะอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต่างลุ้นให้น้องใบเฟิร์นกับน้องนายณภัทร
ม เชียร์มาก แล้วเชียร์มากเพราะอะไรเพราะแม่หมูก็แบบเปิดทางขนาดนี
คือ้แม่หมูเนี่ยเขาก็ทั้งรักทั้งเอ็นดูน้องใบเฟิร์นมากๆจริงๆไม่ว่าแต่คุณผู้ชมนะครับเราก็อยากจะให้เขาทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆคุณผู้ชม
อืม เนาะเพราะเคมีมันได้มาก
ใช่จากหลากหลายทริปเลยไม่ว่าจะเป็นทริปเที่ยวต่างประเทศนะครับแต่ส่วนทริปนี้คุณผู้ชมนะครับความขาวความสวยของน้องใบเฟิร์นเนี่ยดีงามมากๆเลยไปส่องภาพกันได้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของน้องใบเฟิร์นนะครับ
อืม โอ้ย นะ
จบเรื่องราววันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ